สวัสดีครับ ผมนจพ.ณัฐพลโยธาครับ เป็นตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงานครับ ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองพลครับอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็ มี ผู้พิการนะครับที่ปฏิบัติงานอยู่ที่รพสตเมืองพลของเรานะครับจำนวน2ท่านนะครับทนายสมพงษ์จันทมองนะครับ เป็นพนักงานทำความสะอาดนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท แคลคอมอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับผมส่วนท่านที่2นะครับชื่อว่านายไกรสุเมธควรพลผลครับเป็นตำแหน่งพนักงานบันทึกข้อมูลนะครับ ซึ่งได้รับการจ้างจากบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนนะครับผมซึ่งเรามีผู้พิการทั้งสองคนนะครับ ปฏิบัติงานที่รพสตเมืองพลนี้เป็นระยะเวลาจำนวน 5 ปีเข้าสู่ปีที่ 6 แล้วนะครับ ซึ่งเรามีเป้าหมายของเราก็คือ ให้ผู้พิการนะครับ ได้ทำงานใกล้บ้านใกล้ใจนะครับ ซึ่งทั้งสองคนก็เป็นคนในพื้นที่ แล้วก็เป็นคนใกล้บ้านนะครับทำงานที่ทำงานนะครับ แล้วก็ในภารกิจหลักๆขององค์กรของเราคือในการดูแลสุขภาพประชาชนนะครับ คือประชาชนสุขภาพดี เจ้าที่มีความสุข ระบบบริการสุขภาพยั่งยืนนะครับ ภายใต้ คอนเซปต์ของเราคือคนเมืองพลฮักแพงเบิ่งแยงแบ่งปันครับผมลำดับต่อไปนะครับขออนุญาต พาชมนะครับ ทัวร์ที่ทำงานของพวกเรานะครับเรียนเชิญครับ ครับนายสมพงษ์จันนามอมนะครับ ก็ ภารกิจแรกนะครับ ที่มาที่รพสตของเรานะครับ ก็จะมาทำความสะอาดนะครับ ก็เป็น พนักงานทำความสะอาดนะครับ จะมาเริ่มต้นมาทำงานนะครับ ก็จะประมาณ7 โมงนะครับ ก็มาทำความสะอาดกวาด แล้วก็ ดูแลรดน้ำต้นไม้ในทุกๆเช้านะครับ ครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ก็มีหน้าที่นะครับในการตัดหญ้านะครับ บริเวณรอบๆรั้วอนามัยนะครับผม ตัดหญ้าไปเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ความสามารถพิเศษ นะครับ ที่พัฒนางานได้เด่นชัดนะครับ ซึ่งรพสตเราเป็นศูนย์กายอุปกรณ์นะครับ มีเตียงประมาณ 30 เตียงนะครับ แล้วก็มีเครื่อง ผลิตออกซิเจนนะครับ ความสามารถพิเศษก็คือ สามารถ ซ่อมบำรุงได้นะครับ ในการดูแลต่างๆ ทั้งเครื่อง ผลิตออกซิเจนนะครับ แล้วก็ เตียงต่างๆนะครับ ครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ ของพนักงานทำความสะอาดนะครับทางหน่วยงานก็มอบหมายให้เป็นดูกล้องวงจรปิดนะครับในการดูแลความรักษาความปลอดภัยเนื่องจากผู้พิการนะครับ อยู่ใกล้ที่ทำงานนะครับ ก็จะมาดูนะครับเมื่อมีความปกติต่างๆนะครับก็จะเข้ามาดูที่รพสตของเรานะครับ เข้ามาดูบ่อยไหมครับในการดูแลรพสตครับ
เข้ามาดูบ่อยทุกวันครับ
ช่วงเช้ามาช่วงไหนครับ
ช่วงค่ำ
ช่วงค่ำ
ประมาณ2 ทุ่ม
ประมาณ2 ทุ่มนะครับแล้วก็เมื่อ
ครับ ก็ตรวจตาเปิดปิดประตูตรวจอะไรที่ มีความปลอดภัยไหม ผมก็จะ เข้าไป
ครับก็จะดูผ่านแอปนะครับถ้ามีปกติผิดปกตินะครับเราก็จะเข้ามาดูนะครับ ครับสำหรับอีกคนนะครับ น้องแมนนะครับไกรสุเมธควรพูนผลนะครับก็เป็นพนักงานบันทึกข้อมูลนะครับมาตอนแรกนะครับก็ช่วยกันทำความสะอาดทั้งสองคนเลยรอบบรพสตนะครับหน้าที่หลักก็คือนะครับมาเข้ามาได้ครับข้างในเลยครับ มาตอนแรกนะครับก็จะช่วย ค้นแฟ้มข้อมูลนะครับค้นแฟ้มประวัติคนไข้ก่อนนะครับว่าอยู่บ้านที่เท่าไหร่นะครับจากนั้นก็มาช่วย มุมวัดความดันใช่ไหมครับวัดความดันนะครับวัดความดันเสร็จนะครับก็จะเป็นทางคุณหมอรพสตนะครับในการตรวจวัดคนไข้นะครับอันนี้คือเป็น ภารกิจหลักๆนะครับซึ่งคนไข้ของเรามีรับบริการประมาณวันละ 20-30 คนนะครับในแต่ละวันนะครับผม
คือว่าถามหาเห็น อุ่นยังไม่นอนกับลวกปากคือโกนเหรอ
นี่ก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลนะครับของ ผู้พิการนะครับซึ่งใช้โปรแกรมนะครับในการบันทึกก็คือโปรแกรม JHSIS นะครับในการบันทึกบริการข้อมูลสุขภาพนะครับก็จะมี ความซ้ำซ้อน มากขึ้นในการบันทึกในแต่ละปีนะครับซึ่งผู้ปฏิบัติงานได้ปฏิบัติมา 5 ปีแล้วนะครับซึ่งมีความ คล่องนะครับเชี่ยวชาญในรหัส ICD-10 นะครับเช่นรหัสโรค ไข้หวัดนะครับรหัสอะไรครับ
J00 ครับ
J00 นะครับนี่ก็เป็นการวินิจฉัยโรคนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะครับได้เขียนไว้ในแฟ้มแล้วก็ให้ผู้พิการมาบันทึกในโปรแกรมต่อไปครับในแต่ละวันนะครับอีกภารกิจหนึ่งนะครับผู้พิการเราก็เป็นงานเอกสารสารบัญนะครับในการ รองรับ ส่งหนังสือต่างๆนะครับแล้วก็พิมพ์งานเอกสารราชการต่างๆในการส่งหน่วยงานราชการต่างๆครับ นะครับ เราก็ได้เห็นการทำงานของผู้พิการไปแล้วนะครับในการที่ผมพาทัวร์ที่รพสตนะครับทีนี้เรามาถามความคุ้มค่านะครับในการ ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท ต่างๆนะครับซึ่งความคุ้มค่าของเรานะครับก็ ความเป็นความค่าขององค์กรนะครับ ก็ทำให้องค์กรของเรานะครับ มีบุคลากรนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้แบ่งเบาภาระงานในหน่วยงานมากขึ้นนะครับ แล้วก็ความคุ้มค่าในชุมชนนะครับ ก็ชุมชนของเราก็เป็นชุมชนที่ เริ่มมีผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับ และจุดเด่นของตำบลพลคือ เป็นตำบลจัดการ LTC ดีเด่นนะครับ แล้วก็ทั้งสองท่านนะครับก็เป็น ในการซ่อมอุปกรณ์กายอุปกรณ์ต่างๆ ในการออกเยี่ยมช่วยกับเจ้าหน้าที่นะครับผม ทีนี้ เรามาถามในมิติ เงินออมนะครับ เงินออมแล้วก็สุขภาพดีนะครับ ทั้งสองท่านนะครับได้เข้าร่วมโครงการ 70 วันนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับ การเข้าร่วมเป็นยังไงบ้างครับ ในการทำกิจกรรมต่างๆ
70 วันแล้วครับ ก็ทำให้ สุขภาพดี ดีขึ้นครับ ได้ออกกำลังกาย เพิ่ม เพิ่มขึ้นครับ
ครับผมแล้วก็มีการบันทึกอยู่ในไหนนะครับ
เจ็ด70 วันครับ
ในการบันทึกในแอปพลิเคชัน
ใช่ครับ
นะครับผมในการออกกำลังกายออก สัปดาห์ละกี่วันครับ
3 วันถึง
สัปดาห์ละ3 วัน
3 วันครับ
ครับผม ท่านนายสมพงษ์เหรอครับ ออกกำลังกาย
ครับ ผมก็ได้เข้าร่วม70วันและได้ออกกำลังกายตอนช่วงเช้าก่อนมาทำงานทุกวันเพื่อให้ร่างกายได้มีกำลังวังชาในการทำงานกับรพ.สต.ได้เต็มที่ครับ
ครับผมมีการส่งรายงานทุกครั้ง
ครับ
ครับผมแล้วก็จากนั้น ในมิติในด้านการออมเงินนะครับ
การออมเงินผม
ครับผม
จะออมเงิน ได้เงินเดือนมาผมก็จะออมเงินเดือนละ1,000ครับทุกเดือนของเดือนครับ แล้วก็ส่วนที่ใช้ก็ใช้เงินเหลือผมก็จะหยอดกระปุกออมสินไว้แต่ละวันครับ 10บ้าง20บ้างครับผม
ครับ ในช่วงเสาร์อาทิตย์ไปทำงานอะไรครับ
ช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วแต่ ที่บ้านเขาจะจ้างว่าให้ไปทำอะไรอย่างเช่นก็ไปถอนหญ้าออกจากต้นข้าวแล้วก็ตัดหญ้า ทำสวนให้เขา ด้วยครับ ทุกอย่างทำทุกอย่างครับ
ครับผม ครับนอกจากจะเป็นงานประจำแล้วครับในเสาร์อาทิตย์หรือเวลาว่างนะครับ ในช่วงเย็นก็จะไปรับจ้าง ต่างๆนะครับทำให้มี อาชีพ รายได้เสริมในแต่ละเดือนนะครับ ส่วนคุณไกรสุเมธล่ะครับ ด้านเงินออมครับผม
ออมเดือนละ เดือนละ1,000ครับ รายได้เสริมก็จะรับจ้างทั่วๆไปครับ เก็บขวดขายด้วยครับเพื่อเป็นเงินเก็บอีก อีกส่วนหนึ่งครับ
ครับผมคุณไกรสุเมธนะครับ ก็ใช้อาชีพเวลาว่างนะครับ อาชีพเสริมนะครับ ในการหารายได้ในการเก็บขวดขายนะครับแล้วก็รับจ้างทั่วไปนะครับทำให้มีทั้งสองท่านนะครับ
รับจ้างทั่วไปด้วย
มีอาชีพเสริมนะครับ ในแต่ละเดือน 500 ถึง 2,000 บาทใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ครับผมก็ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเป็น คลิปวิดีโอนะครับ ในการขอบคุณทางบริษัททั้งสองท่านนะครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสมพงษ์จันทมรทำงานที่รพสตเมืองพล บริษัทที่จ้างบริษัทแคลคอมอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ผมขอขอบคุณบริษัทแคลคอมอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ที่ทำให้ผมได้มีงานทำมีเงินเก็บ มีรายได้เลี้ยงครอบครัว และได้ทำงานใกล้บ้าน มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น และได้ทำงานที่รพสตเมืองพล ผมมีความสุขกับการทำงานที่รพสตเมืองพลมากๆครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายไกรสุเมธ ครัวพุนผล ทำงานที่รพสตเมืองพล บริษัทที่จ้างบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนครับ ผมขอขอบคุณทางบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนครับ ที่ได้จ้างผมมาทำงานในรพสตเมืองพลทำให้ผมมีรายได้เลี้ยงครอบครัวและได้มีงานทำครับ แล้วก็มีเงินเก็บด้วยครับ แล้วก็มีความรู้ต่างๆ เพิ่มขึ้นในการทำงานที่รพสตเมืองพลครับ ผมขอขอบคุณครับ